มาดูพัดลมตระกูลของโตชิบ้า ฮิตาชิพวกนี้ครับ จะใช้คาปาที่ ค่อนข้าง ค่า ยู เอฟ เนี่ยมันจะสูงกว่าพัดลมทั่วไป แต่โวลต์มันค่อนข้างจะต่ำ ทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นครับ เพราะรุ่นนี้เขาพันมา ที่สิบเส้นครับ สิบเส้นมันจะดึงที่เส้นของ เนี่ยขดรันเนี่ยเขาจะดึงไว้ครึ่งหนึ่ง เพื่อจะเอาไปลดไฟที่จะเข้าขาปลาเนี่ยครับ ที่เวลาเราวัดโอห์มรวมเนี่ยมันจะวัดที่สองเส้นที่เข้าขาปลาอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่าไฟมันจะต้องเริ่ม ต้นที่จุดตรงนี้ เวลาเราวัดโอห์มรวมจะต้องวัดที่ไฟแล้วก็เส้นที่ ที่เข้าขาปลาข้างบนเนี่ยครับ อันนี้คือการวัดโอห์มรวมที่ที่ถูกต้อง และรุ่นรุ่นพวกนี้มันจะมีแปดเส้น ถ้าแปดเส้นเนี่ยมันมันจะวัดโอห์มรวมหัวท้ายได้เลย แต่วงจรพวกนี้จะไม่เหมือนกันครับ จะจะเป็นรุ่นของฮิตาชิโตชิบ้าเนี่ยเขาจะทำมาอีกแบบหนึ่งครับ อันนี้ต้องดูให้ดีครับ